สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้คุณแม่ก็จะพามาทำ เมนู หมูหนุมานคลุกฝุ่นค่ะ หมูหนุมานคลุกฝุ่นของเราก็จะมีวัตถุดิบดังต่อไปนี้นะคะ ก็อันดับหนึ่งก็จะมีนี่เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะหมูสับค่ะ หมูสับของคุณแม่ก็ประมาณ2ขีดได้นะคะขีดหรือ2ขีดประมาณนั้นแล้วก็จะมีแป้งโกกิ แล้วก็จะมีต้นหอมนะคะแล้วก็จะมีพริกป่นนะคะพริกป่นอันนี้มีพริกป่น แล้วก็จะมีข้าวคั่วค่ะ วัตถุดิบก็จะมีข้าวคั่วนะคะนี่คุณแม่เพิ่งจะคั่วเสร็จใส่กล่องไว้ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายและมีน้ำมันหอย วัตถุดิบไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็จะมีเท่านี้หลักๆก็คือจะมีหมูมีแป้ง ทอดกรอบโกกิแล้วก็จะมีต้นหอมมีพริกป่น มีข้าวคั่วมีน้ำตาลทรายแล้วก็จะมีน้ำมันหอยนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำเอาไปทอดนะคะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการปรุงกันก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะปรุงก่อนนะคะ หมูหนุมานคลุกฝุ่นของเรา หมูหนุมานก็จะมีหมูค่ะท่านผู้ชม ก็จะมีหมูของคุณแม่ก็ซื้อมาครึ่งกิโลแล้วคุณแม่ก็จะแบ่งเป็นถุงๆประมาณนี้ทำแบนๆไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วคุณแม่ก็จะเอามาทำทีละถุงทีละถุงเอามาประกอบอาหารทีละถุงจะได้สะดวกในการปรุงอาหารจะได้ไม่ต้องมาแช่เย็นนะคะเราเอามาพักแป๊บเดียวเนี่ยหมูเขาก็จะนิ่มแล้วค่ะ มาแล้วเขาก็จะไม่เป็นน้ำแข็ง นะไม่เสียรสชาติอะไรมากเลยเห็นไหมคะท่านผู้ชมค่ะจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะท่านผู้ชม ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ เราก็จะกะสไตล์คุณแม่น้องเกศินีก็จะกะรสชาติเอานะคะ ประมาณเอาเราดูประมาณเอาว่าหมูเรามากน้อยขนาดไหนแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยตามต้องการท่านผู้ชมเลยค่ะชอบรสชาติแบบไหนท่านผู้ชมก็จัดไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ จัดไปเลยอันนี้น้ำตาลทรายท่านผู้ชมก็ต้องการจะหวานมากหวานน้อยก็ท่านผู้ชมก็ใส่ลงไปคุณแม่ก็ใส่ลงไปนิดๆไม่ต้องใส่เยอะมาก นิดเดียวพอ มีรสปลาแรมปลาแรม หวานนิดหน่อย แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะท่านผู้ชมค่ะข้าวคั่วของคุณแม่เพิ่งจะคั่วเสร็จใหม่ๆเลยค่ะข้าวคั่วตำเองนะคะ ตำไม่ได้ ละเอียดมากด้วยก็ประมาณหนึ่ง ใส่ข้าวคั่วหนึ่งช้อนพอไหม ประมาณนี้เติมอีกนิดนึงมันจะได้หอมๆนะคะท่านผู้ชม เราก็ปิดฝาให้แน่นมันจะได้ไม่ ไม่ ก็ใส่ พริกป่นลงไปพริกก็ตำเองค่ะท่านผู้ชมค่ะคั่วเมื่อกี้นี้เองแล้วก็ตำ คุณแม่ไม่ได้ป่นด้วยไม่ได้ใช้เครื่องป่นนะคะไม่ใช่เครื่องปั่นก็ใส่พริกแล้วแต่ ตามต้องการเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ มากน้อยก็เราก็กะอันนี้พริกคุณแม่เผ็ดนะคะเดี๋ยวคุณแม่กินไม่ได้ เผ็ดมากเกินไปมันจะไม่ไหวนะ ก็ใส่พอประมาณนะคะเพราะว่าพริกเม็ดเล็กป่นนี้มันจะเผ็ดจี๊ดจ๊าดมาก นะคะแล้วเราก็ใส่แป้งกรอบโกกิไปนิดหน่อย แป้งกรอบโกกิแล้วแต่ท่านผู้ชมค่ะ ว่าจะใส่มากน้อยเท่าไหนอันนี้หมูของคุณแม่ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ ก็กะประมาณ1ช้อนเนาะ1ช้อนโต๊ะ ใส่หมูไม่ตัก ใส่แป้งหมักแป้งโกกิ ใส่ลงไปเพื่อให้กรอบอร่อย ประมาณช้อนครึ่งคุณแม่ใส่ไม่ได้เยอะมาก ประมาณช้อนครึ่ง แล้วก็คลุกเคล้าค่ะท่านผู้ชมค่ะเราก็มาคลุกเคล้านะคะท่านผู้ชม ก็มาคลุกเคล้า ให้เข้ากัน คลุกเคล้าประมาณนี้ ก็เอาช้อนคลุกเคล้า แล้วก็แตะๆได้นะคะท่านผู้ชม แตะๆนิดๆแล้วเราก็ไม่ต้อง แตะนิดๆพอลิ้มรสชาตินะคะเราจะได้รู้ว่ารสชาติมันเป็นไงสามารถปรับ ปรุงแต่งรสชาติใหม่ได้ตามต้องการท่านผู้ชมต้องการแบบไหน ก็สามารถ ปรุงแต่งได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ประมาณนี้นะคะเผ็ดรสชาติประมาณใดต้องการให้มันหอม ข้าวคั่วขนาดไหนหนุมานคลุกฝุ่นของเรา นะคะ เมนูหนุมานคลุกฝุ่นท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เคยทำแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เมนูแปลก นะคะดูซิว่าหนุมานคลุกฝุ่นของเรา ท่านผู้ชมก็ลองไปทำดูนะคะ อันนี้คุณแม่ ก็ทำดูให้ลูกกินวันนี้ ลูกก็เหลือลูกสาวอยู่บ้านคนเดียวค่ะวันนี้ก็ทำให้ลูกสาวกินนะคะท่านผู้ชม ลูกสาวคนเล็กค่ะ สุดที่รักของคุณแม่เลยค่ะ อันนี้ให้ลูกสาวคนเล็กกิน สองคนแม่ลูกลูกชายไม่อยู่นะคะวันนี้ ก็ออกไปทำงานทุกวันลูกชาย คนเล็กก็อยู่บ้าน เรียนจบแล้วก็อยู่บ้านนะคะ ทำงานบ้านไป ก็เดี๋ยวขอแตะๆหน่อย ใส่อะไร เดี๋ยวดูสิ ไม่ ใส่น้ำมัน ใส่ ซีอิ๊วขาวหน่อยซีอิ๊วขาว ขาวลืมบอกนะคะท่านผู้ชมคุณแม่ลืม <laughs> นี่ซีอิ๊วขาวเติมไปนิดหน่อย ลืมค่ะท่านผู้ชมเอ้ย ไม่เป็นไรเนาะก็บอกทีหลังนี่แหละได้ คุณแม่ก็จะบางทีก็หลงหลงลืมลืมไปนะขอโทษที ปรุงรสดู ให้มันอร่อยอร่อย น้ำมันหอยน้อยไปเราก็สามารถใส่ลงไปได้อีก นะคะท่านผู้ชม แม่อาจจะใส่น้ำมันหอยน้อยไป รสชาติอาจจะปรับปรุงได้เราก็เติมได้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็คลุกเคล้าไปให้เหนียว ให้เหนียว ให้เหนียวเลย แล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไปนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม ใส่ต้นหอมลงไป แล้วเราก็คลุกเคล้า ใส่ต้นหอมลงไปก็คลุกเคล้านิดหน่อย ถ้ายังไม่เผ็ดก็สามารถเติมพริกป่นได้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวคุณแม่จะคลุกเคล้าแล้วก็ชิมรสชาติ นะคะ ชิมรสชาติแตะๆนะคะ ก็น่าจะโอเคแล้วนะ โอเคแล้ว รสชาติ เพราะน้ำมันหอยถ้าใส่มากมันจะเค็มเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ ค่ะท่านผู้ชมก็สามารถขออนุญาตใช้มือปาดนิดนึง ก็จะได้ ประมาณนี้หมูหนุมานคลุกฝุ่นของเราพอผสมส่วนผสมก็จะได้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เนี่ยก็จะมีน้ำมันหอยมีน้ำตาลมีข้าวคั่วมีพริกป่นมีแป้งโกกิแล้วก็เติมปรุงรสชาติด้วย ซีอิ๊วขาวแล้วก็ต้นหอมซอยโรยลงไปนิดนึงคลุกเคล้าแล้วก็มีแป้งโกกิแค่นี้ค่ะจากนั้นเราก็เดี๋ยวเราจะนำเอาไปทอดนะคะปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วก็ไปทอดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆเอาไปทอด ใช้ช้อนตักก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ช้อนตักค่ะเราไว้เท่านี้ก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวคุณแม่ไปตั้งกระทะก่อนนะคะท่านผู้ชม ก็หลังจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมคุณแม่ก็จะนำมาทอดนะคะปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะท่านผู้ชม แล้วเราก็เอาช้อนจุ่มน้ำมันนิดหน่อยนะคะเพื่อให้ไม่ติดนะคะจากนั้นเราก็ทอดด้วยไฟค่อนข้างอ่อนค่ะ ทอดไฟอ่อนถ้าใช้ไฟแรงมากมันจะ ไหม้ก่อนที่จะ หมูหนุมานของเรานะคะหมูหนุมานคลุกฝุ่นของเราก็จะ สุกไม่เสมอกัน นะแล้วแต่ใช้ไฟอ่อน แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยค่ะว่าเราจะใช้ก้อนเท่าไหนท่านผู้ชมค่ะต้องการก้อนเล็กก้อนใหญ่ตามต้องการเลยค่ะท่านผู้ชม ปั้นใช้ช้อนตัก ประมาณนี้ นะคะหนุมานคลุกฝุ่นของคุณแม่ก็จะเอาไปกินกับผัก แกล้มได้ไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาวเป็นกระถินเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชม หนุมานคลุกฝุ่นของเราก็สามารถกินแกล้มกับได้ทุกอย่าง ก็พยายามพลิก ก็พลิกออกมา ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะน่ากินนะคะท่านผู้ชม ก็ประมาณ แม่ก็จะตักไปเรื่อยๆ หนุมานคลุกฝุ่นของคุณแม่ท่านผู้ชมก็ลองไปทำดูได้นะคะท่านผู้ชมจะปรับปรุงรสชาติแบบไหนเผ็ดมากเผ็ดน้อยได้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เราต้องการทอดให้เขา สุกพอประมาณเท่าไหนได้เลยแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเลยค่ะท่านผู้ชม หนุมานคลุกฝุ่นของคุณแม่ จะเอาไปนึ่งก็ได้นะคะท่านผู้ชม ใช้แบบนึ่งก็ได้ค่ะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะเราไม่ต้องการที่จะกินของทอดใช่ไหมคะสามารถเอาไปนึ่งได้นะคะท่านผู้ชม ก็เราก็ตักมาพักน้ำมันก่อนได้ตักมาพักน้ำมันก่อน ท่านผู้ชมตักมาแบบนี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม เราก็จะดูว่าเขาสุกหรือยัง ก็ทอด ถ้าเหลืองแล้วเราก็เอาขึ้น นะคะเราก็จะดูประมาณ หมู ของเราประมาณไหน แม่พักหมูไว้ก่อนเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเอาที่ ใส่ไม้มาร้อนมือ ก็เอามาเขี่ยได้ นี้เริ่มสุกแล้วเราก็เอาขึ้นมาพักน้ำมันก่อน อันไหนยังไม่สุกเราก็ทอดต่อไป ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆ แล้วก็ทอด ก็จะหอมข้าวคั่วหอมพริกป่น เราก็ไม่ต้องให้เขา นั่นมาก หลังจากนั้นพอเราตักขึ้นเสร็จแล้ว เราช้อนจุ่มน้ำมันนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มาตักเพื่อให้ หมูของเราไม่ติด หนุมานคลุกฝุ่นของคุณแม่นะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้เราก็จะทอด ให้พอเหลืองเห็นว่าสุกแล้วเราก็เอาขึ้นได้ พักน้ำมันไว้ ก็ดู ก็จะสุก ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เคยได้ยินเมนูนี้ใช่ไหมคะท่านผู้ชม หนุมานคลุกฝุ่นของคุณแม่ ก็ประมาณหนึ่งแล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วก็ทอดไปจน หมดนะคะท่านผู้ชม ก็เหลืออีกไม่เยอะแล้วล่ะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่เราสามารถจัดการไปตามใจชอบของท่านผู้ชมเลยค่ะ แล้วก็ อันนี้ของคุณแม่ก็เริ่มหมดแล้ว ประมาณนี้ เราก็ตักพักน้ำมันไว้ พักน้ำมันไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็เอาไปจัดใส่จานนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งคุณแม่เอาไปตักใส่จานก่อนค่ะ เมื่อคุณแม่ทอดเสร็จแล้วนะคะหนุมานคลุกฝุ่นของคุณแม่ก็จะมีรูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยทำก็สามารถลองทำดูนะคะเปิดใจลองทำดูว่า รสชาติของท่านผู้ชมต้องการแบบไหนท่านผู้ชมก็สามารถปรับปรุงแต่งแล้วก็เปลี่ยนรสชาติของเราได้แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบกินหวานกินเค็มกินเปรี้ยวอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยค่ะเมนูหนุมานคลุกฝุ่นของคุณแม่ในวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วก็ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้คุณแม่และน้องเกศินีเพื่อทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ